เมื่อก่อนหนุ่มๆเนี่ยพี่สักลิงลมนะเว้ย ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไรแต่อย่าซ้ำนะ
ขวาบอกแล้วเรียบร้อยเลยกลับมาแตกเฮ้ยโอ้โหเขามีตัวกระโดดมาชามผมพี่เขากระโดดมาชามผมอย่างแรงเลยผมไปตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่ผมเสียชีวิตพี่ผมโดนทับ พี่ทำไมน้ำมันขึ้นช้า พี่ผมตาย
พี่ตายตรงไหนเพื่อนเอาหวานเจี๊ยบผมตายเลยวะ
เนี่ย ผมโดนวงหมาชามดิ
เอาตัวเอาตลอด
ปึ๊บอ้าว
อย่าซ้ำนะถ้าซ้ำพี่ลุกขึ้นมาพังงาด
ไหนกูดูลิงลมมึงหน่อยดิ
เขาบอกอย่าปักแจ๋วเงี้ยเลือด14 ล้านอ่ะ อย่าพูดเยอะอย่างเงี้ยเขาบอก อย่าแซมแลมอะไรของเขาเนี่ย
นินจา
เอาอะไรไปสู้เขาวะ
เอ้านินจาของเหมือนกันเลยวะ
โอ้
มองมองมอง
ต้องไปปามองให้ดิ ปักไปแล้วมองเสียชีวิต อันนี้ตัวอะไรเฮ้ยไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวนี้จับนี่ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวนี้จับนี่ไงเชี่ยนินจามันเกือบใส่ฟ้าใส่ผมพี่มันเกือบใช้อัศนีผมลองปาก่อนเอ้ยปาไปตายไปแล้วนินจานั่นแน่นั่นแน่มันเขาจะมาปา โอ้โหเป็นไงเจอแบบว่า
ไม่โดนหลับ
ล็อกดาวเทียม ล็อกดาวเทียม ล็อกดาวเทียมนี่เป็นไง
ผมโดนแดน
ไงเจอโซเด็กแบบล็อกพิกัด
แดนอะ
พี่ผมตายพี่
ตอนนั้นผมโดนแดนจับ
พี่ พี่
เกิดมา ผมโดนแดนอยู่ผมโดนแดนอยู่
พี่ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่เซตทีมใหม่เรายังมีโอกาสชนะผมปานินจาโอเคลุกขึ้นเร็วเร็ว
เปิดแล้วพี่
นินจามันอยู่ตรงนี้เนี่ยข้างๆเนี่ยตายไปแล้วเนี่ยขึ้นมาลุกขึ้นมาดิมาเล่นก่อนอย่าเพิ่งตัดใจมันสู้ได้เกมอ่ะมันมีแพ้มีตะลุกมีนอนมันปกติ
เปิดแล้ว
ไหวปะล่ะ
เอาเปิดขึ้นที่จัดการมัน
ตัวไรตัวไร
แล้วเกิด
โอ้โห อะไรมองปักก็ให้เป็นไงเฮ้ยนินจาอยู่ข้างๆนี่เป็นไง เฮ้ยข้างหลังตัวไร เฮ้ยต
ไล่เพื่อนเหรัอ
วนินจาเหรอตัวนินจาเหรอเขาเรียกตัวนินจาเหรอ นินจาลุกขึ้นมาแล้วนินจากำลังจะไล่สายฟ้าชุบชับชุบชับ ชุบชับเหรอพี่เอ้ยเฮียเขาจะชุบชับพี่ใจเย็นพี่ใจเย็น พี่ฟังผมก่อนพี่ผมมีเรื่องจะบอกพี่มานี่ดิใกล้ๆนี่ไงผมมีเรื่องจะบอกเอ้ยคนหนึ่งว่าไงพี่อยากจะฟังเรื่องเล่าที่ผมจะเล่าให้ฟังเหรอพี่มา ตัวนี้เลย เลมอนฉ่ำน้ำผึ้งนี่ดิ เรื่องเล่าวันอาทิตย์เรื่องเล่าวันอาทิตย์อะไร อะไรอะไรอะไร หมันไส้ว่ะ
3 2 1โอเปอร์ขึ้น
ที่นี่นี่ตายตรงผมเลยพี่
ไหนอะอุ้ยเกือบด้านไง
ตรงกลาง
เฮียดีนะกระโดดออกมาจากน้ำนี่เฮ้ยโอ้โหโอ้โหลวกลบสองคนโอ้โหไง
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร ถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องเผชิญโชคกับรถ10 ล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะ
เฮียดีนะกระโดดออกมาจากน้ำ นี่เฮ้ยโอ้โหโอ้โหลวกลบสองคนโอ้โหไง
ได้
เฮียเป็นไงสไลด์แบบว่ามันจัด เรียบร้อยเรียบร้อยน้องว้าว มันว่ะ
ปิดผ้ากันแล้ว
มันจะลุกขึ้นมาแล้วเนี่ยนี่มันกระโดดไปข้างหลังบ่อน้ำพุนุ่น ผมไปเล็งก่อน นี่แน่นี่แน่ตัวเองจะเอตัวเอง
ผมมาขึ้นนะปิดผ้าไหม
ได้
มันจะไปชุบมันจะไปชุบโอ้แข็งอยู่นะ
โอ้โห มันติดฟอสป่ะ
แบบไม่ผมเล่นพระ
โอ้ย มันนินจามันลุกขึ้นมาแล้วน่ะ
ทับศพเนี่ย
เฮ้ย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 ผมโดนใบดีนะผมปาทันนี่อีกตัวนึง
เกิดสองเกิดสอง
โอเปอร์ขึ้นพี่
พี่เขาดู stream ผมอยู่พี่เขาบอกเขาดู
มอนเกิด เกิดกลาง
stream พี่เขากำลังจะมาวิ่งปาผมพี่เขาเล่นไม่ซื่อแล้ว นี่พี่ดู stream หมอเป็นไงเป็นไงพี่ผมขอโทษพี่ผมขายน้ำผึ้งนะพี่ถ้าพี่ดู
นี่มอนตรงผม
stream อยู่ผมขายน้ำผึ้งนะพี่ พี่ซื้อน้ำผึ้งก่อนดีก่อนพี่เล่นเกมอ่ะ เฮ้ยโอ้ยเกือบอ้าว
ในใจบ่อยนะ
แต่ขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับ <laughs> ประสาทตาผมไวมาก
พี่มันสองตัวนี่มันอยู่ตรงนี้นี่สองคนนี่นี่นี่ นี่นี่ ฮ่าฮ่า พี่ผมปิดพาไม่ไหวเลยเขาเยอะเกิน ไปเอาพี่ข้าวมาดิผมไม่กล้าออกไปเดี๋ยวมันปาผม
ไม่ผมโดนอะไร
เขาจะชุบตัวไหนเอาดิเอาดิพี่ชุบตัวนี้ผมปาตัวไหนอะ อันแน่ อันแน่อันแน่เรียบร้อย
เอาเปอร์ขึ้นพี่
ขึ้นจากไหนอะ
ขึ้นจากผมนี่แน่
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ ผมจะขายน้ำผึ้งอะเดี๋ยวแต่เขาลุกขึ้นมาผมไม่เอ้ยโอ้โหมอง นั่นแน่ นั่นแน่ Steel Body เหรอไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่ Steel Body หมดแล้วบอกเป็นไงเจอเฮลลี่ไลท์เขาให้เป็นไง
ทำไมว่าโดนสะท้อนผม
เฮียผมขายน้ำผึ้งแป๊บนึงพี่โอเคขายน้ำผึ้งก่อน อย่าเกมมาเล่นที่หลังให้ขายของก่อนนะ
ต้องรอให้มองขึ้นมาแล้วมันต้องผมจะรอสะท้อนมันนะ
ฮ่า ได้
เดี๋ยวไม่รอชุบก่อน
นี่นินจาอยู่ตรงนี้เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โน่นพี่นี่ใจบอกเลยนะพี่
นี่อยู่ขวานี่ เฮ้ยติดขอนไม้
อันนั้นป่ะ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยอ้าว
เห็นมองจะ
ว้าวว้าว
จำได้มันตีชันทีอย่าจำได้
นี่ นี่แน่นี่แน่อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะเขาว่างั้น
จำได้มันไม่ตีว่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย เขาลุกขึ้นมาอีกแล้วว่ะผมต้องไปช่วยเพื่อนว่ะ เอ้ยเฮียไม่เห็นน้ำวน พี่ผมเอาออกมาแล้ว ผมเกือบโดนทับเกือบเสียชีวิตอีก20วินะแต่เขาติดวิกันแล้วเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วนี่ไงนี่ไง
เราไปผานะ
นี่ไงเฮ้ยติดเมอร์ฟี่เหรอนี่ไงนี่ไง
เพราะเพื่อนเราตาย เพื่อนเราลุกได้
เขาลุกมาแล้วเดี๋ยวผมปาอีกทีนึง10วิ
อยู่โดนน้ำวน
ปักเขาไงเฮ้ยติดขอนไม้
มันสินี่ไง
แย่แล้วเขาวิ่งหนีผมไปนู่นละ
เราชุบได้ก่อนแบบนี้
โอ้โหจากระยะไกลจากระยะไกลเป็นไง
ใส่กันตายบ้าง เกือบแพ้นะ
เกือบ อ๋อผมรู้แล้วทำไมแพ้ เราไม่มีคนกดมังกรอ่ะ
นี่ผมกดอยู่
คือผมจะขายของดิ โอ้โหติดอีกแล้วว่ะ ไม่ยอมแล้วรอบนี้ผมต้องจริงจังแล้วไปแล้วเดี๋ยวผมกลับมาใหม่
มองโอ้โดนหลับแล้วก็โดนไปทีว่า
แหลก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  อ๋อพระเขาไล่ใบผมนี่ ไอ้มองกระโดดเป็นกบเลยนู่นนะอยู่หลังบ้านเราอ่ะ
ผมโดนฟอสว่ะ
ผมเก็บมองให้ละ
แล้วผมตายแล้ว
นินจากำลังเดินมาผมเก็บนินจาให้ละเฮ้ยนินจาขอนไม้แตกเดี๋ยวผมเก็บให้อีกทีนะโอเคสวย
เฮ้ยผม
ไปแล้วเฮ้ยนั่นแน่นั่นแน่จุ๊บปุ๊บวับปุ๊บวับ ใส่ช่วงชุลมุน
แม่งชามอยู่เลยว่ะ
มันคือ skill อะไร skill หลับเลย
ผมจะกลับไปเอานินจานะผมมาเฮ้ยเฮียเกือบลงน้ำวนว้าว
ของแดนเหรอ เกิด
สวย
โอเปอร์ขึ้น
นินจาอีกตัวหนึ่งอยู่ขวาเสียชีวิตไปแล้วเฮ้ยไม่ตายตายแล้วอึ๊บ อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างๆผมเลยพี่ผมต้องส่งนกขุนทองไปกัดเขา เป็นไงล่ะเจอนกขุนทองให้ อยู่ไหนนะไอตัวปิ้วๆเนี่ยไอตัวปิ้วๆเนี่ยได้ยินเสียงอยู่ข้างหลังนะอยู่ข้างหลังนะได้ยินนะ อันนั้นแน่
มองเกิดอะมองเกิด
เฮ้ยผมกระโดดก่อนแป๊บนึงกดให้ดี
รอดไหมผมไปกันตายรอด
สวย กดมังกรทีดิกดได้ปะกดได้ปะเดี๋ยวตายแล้วเนี่ย
กดไปแล้วกดไปแล้ว อุ้ย โดนพี่
ได้ยิน
เซตทีมขึ้นมาใหม่ก่อนดิทีมเราตาย นินจาเขาวิ่งตามผมนู่นอะ มองอยู่ไหนมองนอนอยู่
มองนอนเลยไม่เกิด
เฮ้ย
แต่ตอนแรกผม
เฮ้ยเฮ้ยแหลก
โดน แบน
เกือบตาย
พี่เข้ามาเดอะแบน
ให้ผมต้องปานินจาก่อน โอ้ยนินจามีการตายด้วยเอ้ยกระโดดมาแล้วมองเอ้ยอีกตัวหนึ่งนินจาก็มา อาศัยจังหวะชุลมุนปามอง แล้วไปก่อนแล้วกลัวเฮ้ยนินจาชาร์จน้ำอยู่ข้างๆที่ผมเกือบเสียชีวิต ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่ามีคนโอเปอร์ฮ่าฮ่ากูไปแล้ว เฮ้ยนอนไปก่อนมองอย่าเฮียอย่าเพิ่งลุกขึ้นมามันวุ่นวายหลายอย่าง มึงลุกขึ้นมาหลายตัวแล้วมันปวดหัว ไปก่อนนินจาเอ้ยโอ้โหเอ้ยเชี่ยนินจาเอ้ย ปะโอ้โหเรียบร้อย ติด พี่มันบั๊กพี่ กดมากดทีนึงดิกดมังกรให้ผมทีนึง
กดไปแล้วพี่
เฮ้ยมันมาแล้วเนี่ย
แต่ไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้ว
เฮ้ยโอ้โหสวัสดีครับพี่ต้น
เล่นฮอนยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
เออทำไมเล่นฮอน
ผมซัดกันนินจาอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยมองกระโดดเป็นกบแล้วตบกลับไปก่อน
เล่นอยู่หนึ่งนาที
ผมตบร้อย
ทำไมเล่นฮอนอ่ะ
นินจาจะมาวางน้ำวนทำไมอ้าว ไปแล้ว เฮ้ยนินจาเขาไล่สายฟ้าพี่ <coughs> ผมต้องเล่นจริงๆจังๆเนี่ยเขาอยู่ข้างๆผมเนี่ยแล้วผมปาแล้วผมหมุนออกเลยได้ปะเอาดิ แล้วผมปาอีกทีนะผมหมุนออกก็ป่ะผมไม่ได้ว่ะมันบั๊กอ่ะเอ้ยออกได้ละ
ผมมองไม่เห็นแดนนะ แต่เห็นแต่ชื่อเฉย
อันนั้นแน่อันนั้นแน่
หรือมันเปิดคนวะ
เอาดิแล้วผมปาแล้วผมปาแล้วผมปาแล้วตัวอะไรอันนี้พระไม่เอาพระไม่เอาพระไม่เล่นฮะ
มาพี่มาเดี๋ยว ผมวางงูไว้
เฮ้ยนินจาอยู่ข้างหลังผมเขาจะไล่สายฟ้า ขอปั๊ม stack กันหนึ่งฮึบ เฮียเดี๋ยวตาย59วิจะชนะอยู่แล้ว
คุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วปาท่องโก๋มันไม่ใช่ปลา
ไม่
ยังไง ได้ยังไง
เอาจริงเหรอปลาตั้งโกไม่ใช่ปลาเหรอ มันคืออะไรวะเอ้ยนี่ไง
มันคือแป้งทอด
จริงเหรอเฮียเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ได้ยังไง ไอ
พี่พูดจริงปะเนี่ย
ผมเหมือนกันเลยจริงๆ
พี่ข้าวไม่บอกนี่ผมไม่รู้นะเนี่ย
ทำไมอ่ะผม เออผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยเพราะว่าผมเห็นมัน
หุ้ย ปลาน่ะ
เอ
ว่ายน้ำมัน้ได้
ยขอนไม้เขาเด้งมาอันนั้นแน่
แต่มันมีเนื้อเยอะกว่าปลา
เอ้ยเฮียเดี๋ยวผมแพ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยกดมังกรดิเร็วก
กดแล้ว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 
ดเฮียอะไรเดินช้าชิบหายชุบเลย ไม่ได้กดเลยบอกกดแล้วเฮียหัวไม่มีมังกรเลย
กดแล้ว
กดบ้าอะไรเฮียหลอกลวงผู้บริโภคตากูจะบอด
ผมได้ ผมโดนผี
แล้วทำไมมันว่ายน้ำมันได้อ่ะ
ผีกัดหัวผีกัดหัว
10วิ 10 วิ10วิ
ผีกัดหัวมันเนี่ยผมไอ้เหี้ยผมตาย
10วิ10วิอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนผมต้องทำสำเร็จ8 8 8 8วิ
ตายผมตายผมตายชุบหน่อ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 ยด้านหลังปอ
ไอ้เฮียติดน้ำ เอ้ย
แล้วบอแล้วบอแล้ว
เอ้ยโอ้โห
บอแล้ว
มันปาไม่ทัน
ไม่ผมตายผมโดนแข่งอะมันจะกระโดด skill บ้าอะไร
ถ้าเมื่อกี้ผมปานินจาตัวนี้ทันนะผมโดนหลอกดิไม่ได้กดมังกรพี่เขาหลอกผมว่าเขากดพี่จริงพี่เขาไม่ได้กดมังกร
กดแล้วนี่
พี่ผม stream อยู่ผมย้อนให้ดูไม่มีมังกรสักตัวหนึ่งพี่
จริง